สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกหวยไทย LOTTO ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้เรานำเสนอสูตรวิ่งบน2ตัวนะครับ เป็นสูตรระยะยาวนะครับ เป็นสูตรที่ เราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ สำหรับงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ สูตรของเราคำนวณได้34นะครับ ผลรางวัลออก171นะครับ งวดนี้สูตรเราหลุดนะครับ แต่งวดวันที่ 16 ตุลาคมกลับมาเดินต่อนะครับ สูตรของเราคำนวณได้67 ผลรางวัลออก372นะครับ ก็เข้าที่เลข7นะครับ เพื่อนๆสมาชิกเก่าคงจะพอคำนวณกันได้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ส่วนสมาชิกใหม่นะครับเราจะมาคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับ วิธีคิดนะครับ เราจะใช้หลักแสน1ครั้งนะครับบวกด้วยหลักพัน2ครั้ง บวกด้วยหลักสิบล่าง1ครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยล่าง1ครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่1 1ครั้ง บวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่2 1ครั้ง และบวกด้วย5คงที่ไปเด่นตัวที่1และบวกเพิ่มไปอีก1ไปเด่นตัวที่2นะครับ จากสูตรเราจะได้3บวก6บวกกัน2ครั้งเป็น2นะครับ3บวก8บวก2บวก7บวกด้วย5คงที่ 3บวก2เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก8เป็น16 16บวก2เป็น18 18บวก7เป็น25 25บวก5เป็น30นะครับ เรานำเฉพาะหลักหน่วยเลข0นะครับเป็นเด่นตัวที่1นะครับบวกเพิ่มอีก1เป็นเด่นตัวที่2นะครับ เราก็จะได้0กับ1นะครับสำหรับวิ่งบน110หน่วยนะครับ ประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับ2564นะครับ เป็นสูตรระยะยาวนะครับ0กับ1จะมีให้เห็นหรือไม่ในงวดวันที่1พฤศจิกายน2564นะครับต้องมารอลุ้นพร้อมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ